สวัสดีครับ สาระความรู้ดีๆนะฮะที่ควบคู่กับการซื้อรถมันก็ต้องมีกันให้ดูอยู่แล้วถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะนั้นครับในคลิปนี้คุณผู้ชมครับ มันจะมีอีกหนึ่งคำถามและอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสังเกตตรงนี้ถือว่าน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการออกรถ หรือว่าจะเป็นการซื้อรถยนต์มือสองก็ดีนะฮะนั่นคือตัวรถกระบะสำหรับคำว่าแหนบ หลายคนรู้จักครับแหนบคืออะไรนู่นนั่นนี่แหนบบรรทุกแหนบรองนู่นนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะฮะแล้วแต่จะเรียกขานของแต่ละคนนะครับหรือว่าในศัพท์ภาษาช่างอะไรอย่างพวกนี้ มันก็จะมีหลายขนาด แต่คราวนี้เราจะดูสำหรับรถตัวสูงแหนบเนี่ยมันจะมีประมาณ2ลักษณะใหญ่ๆนั่นคือแหนบที่อยู่ใต้เพลาและแหนบที่อยู่บนเพลานะครับเราจะเน้นเป็นตัวอยู่บนเพลาก่อน เพราะว่าเราจะเป็นตัวสูง ส่วนสำหรับรถตัวเตี้ยเนี่ยอันนี้เราเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับว่าทำไมรถตัวเตี้ยแหนบถึงต้องอยู่ใต้เพลาเพราะว่าสรีระของตัวรถคือมันออกแบบมาแบบนั้นไม่ให้รถมันสูงจนเกินไป อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวโช้คเนี่ยสำหรับรถตัวเตี้ยเนี่ยแหนบอยู่ใต้เพลาเนี่ยนะฮะพอเวลามันใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยรถมันจะค่อนข้าง smooth กว่าตัวสูงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเตี้ยนะฮะที่แหนบอยู่ใต้เพลาคราวนี้เนี่ยตัวสูงมั่งแล้ว ตัวสูงเนี่ยน่าสนใจนะครับ เราเอาตัวแบรนด์หลักมา 1 รุ่น เราเอาตัวแบรนด์รองมา 1 รุ่นนะครับสำหรับอย่างอีซูซุไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรืออีซูซุหรือว่ารถส่วนใหญ่ แต่ก่อนเนี่ยมันจะมีเป็นตัวพวกแบบอย่างไฮแลนเดอร์ที่แหนบอยู่ใต้เพลาก็มีนะครับ แต่ในปัจจุบันตอนนี้จะเป็นอยู่บนเพลาซะเป็นส่วนมาก แน่นอนอยู่แล้วว่าการออกแบบมาแบบนี้เน้นในเรื่องตัวการบรรทุกด้วยนะครับสรีระของตัวรถเนี่ยมันจะออกมีความเส้นโค้งค่อนข้างที่เยอะนะครับ มีความเส้นโค้งค่อนข้างที่เยอะ อันต้องพูดตรงนี้ด้วยเพราะว่าเราจะได้เห็น body รถอย่างชัดเจน และก็จะได้ไปเปรียบเทียบกับตัวคำว่าแหนบนะฮะแหนบเนี่ยนะครับของเดิมติดรถมาเนี่ยบางค่ายก็จะมีเป็น 5 แผ่นนะครับ อย่างตอนเดียวส่วนใหญ่ที่เราได้มีการรีวิว มีการ present ได้มีการขาย ส่วนมากจะเป็นตัวของเดิมจากโรงงานก็คือ 5 แผ่นถูกต้องใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแหนบอยู่บนเพลาเนี่ย ข้อดีนะฮะนั่นก็คือในเรื่องตัวการรองรับน้ำหนัก นะครับ การรองรับน้ำหนักที่เยอะกับการบรรทุกหรือการนั่งโดยสารแบบเต็มอัตราศึก รถ มันจะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างจะหลากหลายมากกว่านะครับสำหรับอย่างตัวแบรนด์หลักนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ก็คือแหนบอยู่บนเพลาบางคนไม่เคยมีการสังเกตนะฮะรู้จักแต่ว่าคำว่าแหนบ แต่เราไม่รู้ว่าแหนบอยู่บนเพลาหรือว่าแหนบอยู่ใต้เพลาบางทีอาจจะไม่ได้มีการดูเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราแบ่งออกมาแบบนี้ รถแบรนด์หลักส่วนใหญ่แหนบจะอยู่บนเพลาแต่คราวนี้ครับ ตัวสูงแหนบอยู่ใต้เพลามีหรือไม่ มี นะฮะนั่นคือรุ่นนี้ครับนาวาร่า MB 300ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 หรือว่าขับ 4 เป็นตัวสูงปุ๊บแหนบจะอยู่ใต้เพลาคราวนี้เนี่ยเราย้อนกลับไปในคำว่าสรีระของตัวรถนาวาร่าเนี่ย เราจะเห็นในเรื่องของมุมเหลี่ยมเยอะกว่าความโค้งเว้าเห็นไหมฮะมันจะมีมุมเหลี่ยมค่อนข้างที่เยอะกว่าความโค้งเว้าแต่ในลักษณะความสูงเนี่ยมันจะเหมือนกับตัวรถแบรนด์หลักทั่วไปแต่จริงๆแล้วคือมันไม่ใช่แบบนั้นสำหรับนิสสันนาวาร่าเนี่ยแหนบอยู่ใต้เพลานะฮะเพราะว่ามันจะกำจัดความสูงสำหรับตัวรถไม่ให้สูงจนเกินไปและก็ไม่เตี้ยแบบจนเกินไปเพราะนั้นเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกับตัวแบรนด์อื่นย้ายจากแหนบอยู่บนเพลา มาเป็นตัวแหนบอยู่ใต้เพลานะครับอีกอย่างหนึ่งสำหรับข้อดีข้อเสียของแหนบอยู่บนเพลาแหนบอยู่ใต้เพลามีไหมมีแต่จะยกประเด็นสำหรับตัวสูงแหนบอยู่ใต้เพลาพอเวลาเราขับไปในพื้นที่นะฮะที่อาจจะมีเป็นหินดินนะครับเราอาจจะขับผ่านนู่นนั่นนี่คิดว่าอาจจะพ้นแล้วบางทีมันอาจจะไม่พ้นเพราะว่าอะไรสาแหลกยึดกับตัวเต้าแหนบมันจะมีน็อตตัวผู้โผล่หัวออกมาถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกับรถรุ่นเพลาลอยที่มีสกีไว้กันหัวน็อตแต่ตรงนี้มันไม่มีสกีนะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะมีการคงมีการขูดอะไรอย่างพวกนี้บ้างอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังนี่คือสำหรับคำว่าข้อเสียของแหนบอยู่ใต้เพลาแต่สำหรับในเรื่องของการบรรทุกนาวาร่าเนี่ยเราลืมอะไรกันไปหรือเปล่าฮะโครงสร้างตัวรถมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองข้อเสียตรงนั้นเสร็จแล้วปุ๊บในปัจจุบันตอนนี้ล่ะมันมีข้อแก้ไขหมดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบรนด์โช้คไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวการเซ็ตช่วงล่างนะครับเดี๋ยวนี้มันจะมีข้อแก้ไขของตัวมันเองอยู่แล้วแต่สำหรับการออกแบบเนี่ยรถสไตล์ body อเมริกันหรือว่าเป็นตัว big size สำหรับ4ประตูหรือ cab ซึ่งตัวรถมันออกแบบมาให้โครงสร้างมันใหญ่อยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเราเอาแหนบไปอยู่บนเพลารถมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะและวิสัยทัศน์ในการขับขี่เนี่ย หรือว่าคนนั่งเนี่ยอาจจะไม่สามารถมองเห็นในมุมประมาณนี้ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกรถมันจะออกเป็นตัวทรงเหลี่ยมค่อนข้างที่จะเยอะกว่าตัวความโค้งเว้านะฮะแต่ส่วนใหญ่นะครับในเรื่องตัวการใช้งานเราก็ต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะแหนบอยู่ใต้เพลาหรือว่าแหนบอยู่บนเพลานะครับเดี๋ยวนี้มันก็จะมีตัวสิ่งที่มาทดแทนหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องตัวโช้คอะไหล่แหนบบรรทุกหรือว่าอาจจะเป็นอย่างอื่น accessory เยอะแยะมากมายไปหมดนอกเหนือจากนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องลองดูสำหรับข้อมูลด้วยว่าเฮ้ยรถเราเนี่ยมีการช่างสังเกตนิดนึงแหนบอยู่บนเพลาหรือว่าแหนบอยู่ใต้เพลายิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่ซื้อและไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดพวกนี้เราสามารถดูได้ครับเราสามารถฟังได้เราสามารถรับข้อมูลข่าวสารพวกนี้ได้รู้ติดไว้กับตัวรถเราเองไม่ผิดไม่เสียหายดีกว่าเราไม่รู้นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ามีการตั้งคำถามว่ารถ หนึ่งรุ่นที่เป็นตัวสูง แต่แหนบอยู่ใต้เพลาจะมีรุ่นไหนบ้าง นั่นคือนิสสันนาวาร่าแต่ถามว่ารุ่นอื่นมีไหมมันมีนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวรถปีเก่าๆ แต่ปัจจุบันตอนนี้จะเป็นแหนบอยู่บนเพลาหมดแล้ว เหลือแต่นิสสันค่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนครับ น่าใช้หมด มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ มีข้อดี และก็มีข้อเสียอยู่ในตัวมันเอง ขึ้นอยู่กับคนใช้ ขึ้นอยู่กับคนซื้อ คุณชอบรถแบรนด์ไหน มาแชร์ความรู้สึกตรงนี้กันได้ สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวที่เหลืออัน insert รายละเอียดให้ดูกันอีกทีหนึ่งและเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.